เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ใบกะเพรานะครับ เลย สวนของเราเองนะครับ นี่ทำกินทำขายหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ บรรจุถุงขายนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำแกงถุงขายกันนะครับผม ทำง่ายๆเลย สูตรเด็ดเคล็ดลับ สูตรนี้นะครับ เครื่องน้อยอร่อยมากนะครับ กำไรดี ผัดหน่อไม้ดองจากสวนหลังบ้านยายคำภูทำเองนะครับ แล้วก็มาใส่หมูสับนะครับ ราคาตามกำหนดเลยไปรับชมกันเลยนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับเครื่องน้อยอร่อยมากในการทำกินทำขายนะครับ ลงน้ำมันพืชนะครับ ลงไปในหม้อ พอให้ประมาณนี้นะ หม้อใหญ่หม้อเล็กแล้วแต่ละบ้านเลยนะครับ นี่ผมก็ใส่ไปประมาณหนึ่งทัพพีนะครับผม น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกแกงหรือจะใส่ตอนที่ยังไม่ร้อนก็ได้นะครับ ผัดพอให้พริกแกงเหลืองนะครับ ทุกคนผัดด้วยหม้อนะครับ วันนี้เราทำหม้อใหญ่เพราะเราทำขาย พริกแกงนี่ผมเป็นพริกแกงตลาดนะครับ ถ้าเราซื้อเจ้าไหนแล้วมันโอเค เราพยายามอย่าเปลี่ยนเจ้านะ เวลาเราทำอาหารรสชาติจะไม่เพี้ยนนี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่ได้โขลกพริกแกงเอง ร้านไหนพริกแกงอร่อยคือหรือซื้อร้านนั้นประจำอย่าเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า แต่ละร้านเนี่ยเขาใส่ เกลือใส่อะไรมาเนาะสมุนไพรต่างๆเนี่ยจะไม่ไม่เหมือนกัน หอมทะลุจอเลยนะครับผม ผัดพอให้เหลืองหอมแล้วก็ผัด พริกแกงเราให้สุกทั่วแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะครับผม นี่เราใส่ประมาณสี่ร้อยกรัมเลยนะครับ แล้วก็จะผัดหมูนะครับ ผัดหมูให้สุก หมูนะครับใกล้จะสุกแล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะครับอันนี้ตามชอบเลยนะครับชอบน้ำขลุกขลิกน้ำมากน้ำน้อยขนาดไหนนะครับ หมูเริ่มสุกเราก็จะปรุงรสลงไปเลยนะ เคล็ดลับนะครับ เราใส่หน่อไม้ก่อนปรุงรสทุกคนหน่อไม้ดองนี่แม่ดองเองเลยนะครับ แล้วก็คนๆส่วนผสมนะครับกับพริกแกง กับหมูที่กำลังจะสุกนะครับ คนส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากัน เรามาใส่เครื่องปรุงรสกันน้ำปลานะครับ ปรุงรสตามชอบเลยนะครับแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่นะครับเราใส่ รสชาติตาม แต่ละพื้นที่นะปรุงอาหารไม่เหมือนกันนะครับ ชูรสรสดีซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลทรายเพียงเท่านี้นะครับเพียงเราปรับรสปรับเพิ่มนะครับตามชอบเลยนะครับผม ปรับรสปรับเพิ่มตามชอบนะครับ ความหวานจากน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะช่วยไปตัดเปรี้ยวตัดเค็มนะครับผมแล้วก็คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สุก ตักใส่ถุงขายนะครับผม ตอนจบก็คือใส่ใบกะเพรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ใบกะเพรานะครับ เลย สวนของเราเองนะครับ นี่ทำกินทำขายหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ บรรจุถุงขายนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ มีความสุขในการทำกินทำขาย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เจริญทางโลก เจริญทางธรรมครับ สวัสดีครับ